สวัสดีค่ะ วันนี้บ้านสวนของแม่แพนนะคะ เราก็มา ในสถานที่ที่ขุด สระเขาไว้ใหม่นะคะ ชื่อว่านาหัวบ้านนะคะ จะย้ายต้นไม้ทั้งหมดจากบ้านสวนของแม่แพนค่อยๆทยอยมา ในพื้นที่ใหม่นี้2ไร่59ตารางวานะคะ อันนี้ก็ขุดสระไว้ประมาณไม่ถึง3งานนะคะ ลึก6เมตร ก็จะปลูก ไม้ยืนต้นแล้วก็ ไม้ผลพวกกล้วย พวกขนุน ชมพู่ฝรั่งนะคะ ส้มโอ มะพร้าวค่ะ มองไปลิบๆนั่นก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือต้นกฤษณานะคะ แล้วก็ข้างหน้านี้จะเป็นต้นกันเกา ปลูกสลับกันค่ะมะค่ากฤษณากันเกานะคะ รอบๆนู้นก็จะปลูกคันรอบคันที่นั้นเราก็จะปลูกรั้วกินได้ โดยการปลูกชะอมอยู่ริบๆนั่นนะคะ ไม่ได้เดินไป ตรงที่มีสแลม ด้านนี้ก็ กฤษณาแล้วก็มีหยอด เมล็ดผักหวานป่าเข้าไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านนี้กันบ้างนะคะ ด้านนู้นที่เปล่าๆนั้นมี1งานกว่าๆแล้วก็เราจะ เก็บไว้ สำหรับเผื่ออนาคตข้างหน้าก็คือมา ทำอะไรขายบ้างนะคะ ปลูกต้นไม้เอาต้นไม้ขายค่ะ แล้วด้านหน้านี้ก็คือขุดคลองไส้ไก่ไว้เก็บน้ำนะคะ เวลาหน้าแล้งถ้าเขาแล้งกันสัก3เดือน5เดือนของเราก็จะแล้งประมาณ1เดือน2เดือนประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็คือปลูกต้นกฤษณาไว้ด้านหน้า ต้นกันเการอบๆโค้งริมถนนนะคะ ติดที่นี้ก็จะติดถนน เป็น3แยก4แยกอะค่ะ นี่นะคะ ส่วนข้างหน้านี้ ในวงนั่นก็ปลูกเลมอนด่างนะคะมะนาวด่างค่ะ เดี๋ยวเราไปเดินดูรอบๆกันนะคะ ค่ะ แล้วก็ข้างหน้านี้ด้านนี้ก็จะเป็น นาบัวค่ะ ปลูกนาบัวไว้ พื้นที่2งานได้ไหม ประมาณนี้ค่ะ ก็ขุดสระตื้นเข้าไว้ ปลูกนาบัวเป็นบัวฉัตรนะคะ ปลูกครั้งแรกเมื่อวันที่ 19 พฤษภา 2565 นะคะ แล้วก็มาปลูกเพิ่มมันไม่เต็มสระ ปลูกอีกครั้งหนึ่งเมื่อวันที่ 23 พฤษภา 2565 นะคะ เริ่มมีดอกออกมาให้เห็นแล้วค่ะ ประมาณ 10 วันค่ะ ดอกเขาก็ออกมา นี่นะคะ อีกสักอาทิตย์หนึ่งก็จะเก็บดอกได้แล้วค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะมีขนุนปลูกขนุนแซมเลมอน แล้วก็ปลูกไม้ยืนต้นสลับกันนะคะ แล้วมีมะยม นี่ค่ะ นี่เลมอนด่าง นี้ต้นไม้ของเราไม่ได้ลงทุนไว้เยอะนะคะ ก็คือเพาะ ไปหาเม็ดหากิ่งมาเพาะไว้ได้ปีกว่าๆคือก็จะเป็นพอเราลงได้1 เดือน ต้นไม้มัน ปลูกแล้วมันไม่มีการโทรมอะค่ะ ปลูกใส่ถุงปุ๋ยไว้ขนาดนี้ค่ะ ผสมดินปลูกเข้าไว้ แล้วก็ เราก็เอานำมาลงปลูกแล้วก็ แล้งเราก็ไม่ต้องกลัวค่ะ ด้านนี้นะคะ ด้านนี้เป็นคลองไส้ไก่ อันนี้น้ำเริ่มลดไปบ้างแล้วค่ะ ขุดได้3 วันนี้ก็คือแบบเจอฝนพอดีก็ได้น้ำมาค่ะ อันนี้เป็นชมพู่นะคะ นี่ต้นกฤษณา นี่นะคะ รอบๆคลองก็จะปลูกต้นกันเกาเข้าไว้ ค่ะ พื้นที่นี้เอาไว้ ไม้ผลไม้ที่เราจะไว้กินนะคะ ไว้ปลูกตามแนวนี้ แต่ยังปลูกไม่หมด นี่ค่ะ นี่ขนุนแดงสุริยา นี่ต้นกันเกานะคะ คลองไส้ไก่เราก็จะทำเป็นแบบ2แบบค่ะ ตรงข้างโค้งนี้ขุดมาตื้นหน่อยค่ะ ส่วนด้านนี้ไว้รับน้ำ ขุดลึกหน่อย อันนี้ขุดลึก2 เมตร ส่วนด้านนี้ขุดลึก1 เมตรค่ะ รอบๆคลองสองข้างนี้เราก็จะปลูก อันนี้กฤษณามะค่ากันเกา ส่วนด้านนู้นก็จะปลูกต้นไม้ยืนต้นก็คือชิงชันกับ พยุงเนาะ แต่ละปลูกไผ่หวานเลี้ยง เป็น2แนวเนี้ยค่ะ เดี๋ยวไว้ให้เขาพนมเข้าหากัน นี่นะคะ ก็จะปลูกไปแบบนี้ ส่วนแลไปด้านนี้ก็คือนาบัวที่ว่า บัวฉัตรสีขาวนะคะ เอาไว้ เก็บไว้ไหว้พระค่ะ อันนี้ก็เผื่อได้ขาย อันนี้เป็น หน่อไม้ กิมจูนะคะ เอ๊ะเขาเรียกหน่อไม้ หน่อไม้อะไรนะจำไม่ได้ซะละ ไม่ใช่กิมจูกิมจูฝรั่งเนาะอันนี้มะค่านะคะ หน่อส่วนไม้ไผ่นี่คือที่ปลูกไว้ก็คือเอาไว้ให้เป็นซุ้มไม้ไผ่ค่ะ นี้ มีผักหวานอยู่ในนี้ด้วยนะคะ อันนี้คือต้นไม้ที่เพาะไว้ เกือบ2 ปีค่ะ ช่วงจะเริ่มเพาะตอนช่วงโควิดช่วงแรกๆอะค่ะ โควิดเริ่มมาก็คือหาที่ อยู่ตามในสวนแล้วก็มาเพาะต้นไม้ค่ะ ช่วงแรกๆก็คือจะหยุดงานบ่อย เนี่ยค่ะ สูงเกือบ2 เมตรนะคะ บางต้น อันนี้ก็คือท่อจากคลองไส้ไก่นะคะ เดี๋ยวก็จะ นี่ค่ะ น้ำจากตรงนี้ก็จะปล่อยเข้าสระ นะคะ นี่นะคะ นี่แนวด้านหลังก็คือปลูกไม้ยืนต้นปลูกไม้ผล เข้าไว้ เนี่ยค่ะท่อก็จะมาลงด้านนี้ตอนนี้น้ำมิดท่อไปละ เมื่อวานตอนเย็นก็สูบใส่นาบัวไปประมาณ20 นาทีนะคะ นี่ก็คือกักเก็บน้ำไว้ได้ใช้ตลอดปีค่ะ งบประมาณในการขุดสระนะคะมีสระ ลึก6 เมตร1ลูกกว้างประมาณ2 งานกว่าๆกับ3 งานนะคะแล้วก็ด้านโน้น สระที่ขุดเป็นสระตื้นนาบัวแล้วก็คลองไส้ไก่รอบๆนะคะรวมแล้วประมาณงบประมาณในการขุดก็คือ 43,000 กว่าๆ อันนี้ก็กล้วยน้ำว้านะคะ พันธุ์มะลิอ่องหรือว่าพันธุ์ของเยเอลค่ะเจ้าของเดิมเขา ได้รับมา1ต้นแล้วเขาก็มาขยายพันธุ์ตอนนี้เจ้าของเขาก็ไม่มีชีวิตอยู่แล้วนะคะเราก็ได้พันธุ์ของเขามา3ต้น3ต้นแล้วเราก็มาปลูกไว้ในบ้านสวนของแม่แพน เป็นเวลา8 เดือนเขาก็มีหน่อออกมาได้หน่อมาใน3ต้นนั้นได้หน่อมาทั้งหมด9ต้นค่ะ เราก็ปลูกเรียงแถวกันไปเลย ก็เลยจะเรียกว่า กล้วยน้ำว้ายายแอลนะคะ ส่วนแนวรั้วทิศใต้นี้นะคะ เราก็จะปลูกรั้วกินได้เป็นชะอมนะคะ ชะอมแล้วก็หยอดมะขามเข้าไว้ก็เริ่มขึ้นแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเรา มะขามนี่ถ้าสูงประมาณหัวเข่าเราก็จะตัด ให้เป็นพุ่มส่วนชะอมนี่สูงสักประมาณ70 เซนเราก็จะตัดค่ะเป็นรั้ว2 ชั้นนะคะรั้วมะขามจะเตี้ยกว่าแล้วชะอมจะสูงกว่านะคะ นู่นนะคะ ถ้าจะมองกลับมาก็ แนวรั้วชะอมทั้งหมด นั่นนะคะ รั้วมะขามชะอม ปลูก อันนี้ชะอมนี่ปลูกได้10 วันนะคะ10 วันก็คือเก็บยอดได้แล้วค่ะ พอดีปลูกแล้วก็เจอฝนพอดีก็เลยได้เก็บกินเลยค่ะ ปลูกทุกอย่างที่เรากิน กินทุกอย่างที่เราปลูกนะคะ เหลือเก็บเอาไว้ขายนะคะ ส่วนไม้ไผ่ที่เราปลูกนั้นเราก็เอาไว้ใช้งานนะคะ ถ้าเขามีลำขึ้นมาเราก็เอาไว้ใช้ทำค้างถั่วทำซุ้มทำที่พักของเราได้นะคะ เนี่ยค่ะ สำหรับวันนี้บ้านสวนของแม่แพนก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ